สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 45 แรงสวยๆ มานำเสนอหนึ่งรายการครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 51 ครับ สีสันเดิมๆครับผม ใส่ท่อซิ่งให้หนึ่งใบครับ ด้านหน้าเจริญชัยแท็กเตอร์ครับผม ผานหลังเป็นผานเจริญชัยแท็กเตอร์เช่นกันครับ เป็นผาน 6 ยางหลังสวยๆครับผม เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ เครื่องเดิมๆเลย ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ห่างจากตัวอำเภอ 1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากสามแยกหนองงูเหลือม 3 กิโลเมตร มาไม่ถูกยังไงโทรมาครับ ขอบพระคุณครับผม